บันทึกเหตุการณ์จริงการเข้าพักที่ลำปางวินเทจตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างมาติดตามคลิปนี้กันดูครับ
รีวิวที่พักที่ลำปางนะครับนครลำปาง รีสอร์ทนะครับเพิ่งมาครั้งแรกเลยนะครับเดี๋ยวไปเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ลำปางวินเทจนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับมา โอ้นะครับสามชั้นนะครับผมนะครับประมาณสามชั้น อ่าเนี่ยครับที่พัก ลำปางวินเทจนะครับเห็นด้านในครับอ่า สวัสดีครับที่โทรมาเมื่อตะกี้
ชื่อคุณ ใช้เป็นเตียงเดี่ยวหรือเตียงคู่นะคะ
เตียง คู่ครับ
เตียงคู่เป็นเตียงแฝดแยกกันใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้ครับเดี๋ยวขอบัตรประชาชนลูกค้าหนึ่งท่านนะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
หกครับลูกค้าหกหกร้อยเก้าสิบใช่ครับ
หกร้อยเก้าสิบเอา เอาละ หกร้อยเก้าสิบ
ตอนนี้เป็นราคาช่วง high season ยังไม่ได้เปลี่ยนใช่
อ๋อโอเค
ถ้าเป็นช่วงฤดูท่องเที่ยวก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งก็ลายเซ็นตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้ครับอันนี้ราคารวมกับอาหารเช้าห้องอาหารเช้าจะเป็นอาคารด้านหน้าที่ลูกค้าขับรถผ่านเข้ามานะครับทางขึ้นลูกค้าสังเกตง่ายๆจะเป็นตรงโต๊ะหินอ่อนตรงนั้นลูกค้าสามารถขึ้นทางตรงนั้นได้เลย
ขอบคุณมากๆครับ ครับ
ครับพออาหารเช้าจะเปิดเจ็ดโมงเช้าถึงสิบโมงนะครับสามชั่วโมงเนาะแล้วก็ทางเข้าทางออกมีแค่ทางนี้ทางเดียวนะครับ
ได้ ครับ
ครับอันนี้ลูกค้าจะเป็นชั้นสามห้องสามศูนย์สามนะครับมีคูปองอาหารเช้าลูกค้ายื่นให้กับแม่ครัวตอนเช้านะครับ
ครับ ครับ
เรียบร้อยนะฮะขอบคุณครับ
ครับ สามศูนย์ห้า สามศูนย์สี่แล้วก็สามศูนย์สามครับ นี่ครับสามศูนย์สาม เปิด ปึ๊บ
อุ้ยวิวดีอยู่นะ วิวโอเค
หืมหอมอ่ะ หอมนะ เออ
ดีกว่าเมื่อคืนเยอะเลย
ดีกว่าไหมโอ้เนี่ยครับ ห้องนะครับผมเตียงคู่ จะได้เลยโอ้เนี่ยครับบรรยากาศนะครับเป็นทุ่งนานะ นี่ไปสัมภาษณ์ป้านะนะ โอ้ดีมากครับที่นี่ นี่ครับห้องน้ำนี่โอ้ โอเคเลยนะครับผมนะครับเอาเรื่องจะได้เลยครับ แนะนำเลยแนะนำเลยครับแนะนำเลยนะครับนี่ นะครับก็เดี๋ยวไปกินข้าวต้มกันดีกว่านะครับนี่ มีบัตร breakfast card สองคนนะ นะครับ นะครับก็คือห้องอาหาร นี่นะครับ มาตรงนี้ละกันนะครับมุมนี้ นะครับ มุมตึก อ่า ข้าวต้มดีกว่านะครับ อืม ข้าวต้มครับอ๋อ แล้วก็กระเทียมเจียวนะครับ เจียว อ่า ข้าวต้มนะครับแล้วก็มี นี่ครับ ไส้กรอกขนมปังนะครับ ครบเลย นี่ครับบรรยากาศ มากินข้าวเช้า โอ้โหฟิน ฟินครับผมนะครับ ใส่ซอสหน่อย ใส่ซอสแม็กกี้นิดนึงนะครับ แล้วก็พริกไทยครับ นั่นเลย อ่า สุดยอด กินแล้วนะ ลงท้องแล้วนะ อืม มาครับ ได้เลยครับ หมดแล้วนะครับไป เราเดินทางดีกว่า นะครับ ก็นะครับประทับใจ มากๆเลยนะครับสำหรับ ลำปางวินเทจนะครับ ใครที่มาที่ลำปางนะครับก็แถวแถวตัวเมืองนะก็แนะนำเลยนะครับสำหรับลำปางวินเทจนะครับ ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงมีอาหารเช้าด้วยนะครับผมนะครับลำปางวินเทจครับ
และนี่ก็คือประสบการณ์จริงการเข้าพักที่ลำปางวินเทจนะครับ ใครที่มาอำเภอเมืองจังหวัดลำปางก็แนะนำเลยครับ ประทับใจมากๆ และก็อย่าลืมฝากติดตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ลงทุกวัน เจอนะโทนี่หมวกฟางมีความสุข happy